ขอต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดียามสายเนาะ ก็นะคะวาร์ปมา ทุ่งนานะคะ มาดูพ่อมาต่อยสูบน้ำเนาะ สูบน้ำใส่หน้านานาที่ ไรที่ เราปรับใหม่เนาะ เพราะว่าถ้าฝนตกลงมานะ มันจะติดโคลนติดลมนะคะ ติดเหมือน รถตุกๆรถไถติดปะกี้นะ ตัดหญ้านะคะทางนี้ นี่เป็นทุ่งนานะคะ ทุ่งนี้นะที่เราจะดำนะ น้ำก็ไหลนะคะ รถไถจอดรอตรงนู้นนะ
เพียงนึงแง่งอยู่
ปรับน้ำไม่เพียง
อืม มันจันลงมาอีกหลายเติบ
น้ำก็ไหลอย่างแรงนะนี่พี่น้อง
ถอนกล้าถอนง่ายไหม ง่ายนะ
ยิ่งกว่าถอนขนรักแร้
โอ้ ใครเป็นคนทำวะ
<laughs> ยายยายยายถอน
เหรอ
แม่ก็ถอนได้แล้วมัดหนึ่ง เราจะทำยังไงต่อไป
นี่เรา ฮะ ดันแล้ว ดันลงมาใส่หนึ่ง
อืม
น้ำจะล้นล้นออกมาแล้วนี่ เมื่อสักครู่พ่อขึ้นไปกินข้าวมันล้นตึงเลย
อืม
โอ้ ทำเลยครับ ให้น้ำเต็มแล้วก็ดันลงมาน้ำเต็มแล้วก็ดันลงมา
อืม
ทั้งวันก็ เต็มก็ให้มันรู้ไป
อ่าวันนี้ทั้งวันนะ ไม่เต็มก็ให้มันรู้ไปนะคะ พักจากไถนะคะ ก็มาตัดหญ้านะ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านนะคะ อย่าพึ่งดราม่านะว่าลุงนี้นะคะ แม่เจ้าก้อยเนาะพี่สะใภ้นะหายไปไหนเนาะลุงวิทย์นะคะ แล้วก็น้องชายเนาะก็เอาเป็นแบบว่านะคะ งานใครงานมันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เราทำให้เราทำแบ่งยายกินเนาะลุงนี้แกก็ทำกับแม่ยายแกลุงวิทย์ก็ทำกับแม่ยายนะแล้วก็น้องชายก็ทำกับแม่ยายนะวันนี้มันส่วนของใครของมันเนาะก็ถ้าเขาอยากจะมาเอาแรงก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้วันนี้มันเป็นวันพฤหัสนะคะ ก็พี่น้องก็ไม่สามารถที่จะมาได้ เพราะว่าเขาก็ต้องทำงานเนาะที่อบตนะคะ ก็อธิบายให้ เอฟ ซี เข้าใจนะว่าทำไมทำกันสองผัวเมียกับยายนะ ส่วนตานะตาแก่แล้วก็ให้ตาได้ย่านะ ได้ย่าข้าวเนาะตามที่แกทำได้นะ เท่าที่แกทำได้เนาะเหนื่อยก็พักนะคะ มาถอนกล้าแกก็จะปวดหลังปวดเอวนะ ก็เลยไม่อยากให้แกมานั่ง ถอนกล้าเนาะ เอาเป็นว่า เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้าใจตรงกันก็แล้วกันเนาะก็แยกจำแนกแจกแจงออกไปแล้วนะคะ ว่าใครไปไหนยังไงเนาะ อันนี้ส่วนที่เราต้องรับผิดชอบสองคนผัวเมียนะ เราทำนาแบ่งตายายกินนะ เฮ็ดนาสู่พ่อแม่เพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็ได้เยอะแล้วนะคะ แต่มันไหลมาองค์ทางนี้นะ มารวมกันนะคะที่ริมเนาะ เราต้องนะคะดันดินนะคะ จากทางด้านนู้นนะคะ ให้มันลงมาทางนี้นะ ให้มันระดับเดียวกันเนาะ ถ้าไม่งั้นนะ น้ำที่เราสูบมาจากสระนะ มันก็จะไหลมารวมกันตรงนี้นะ มันก็จะล้นออกไปนะ ส่วนเครื่องสูบน้ำก็จะอยู่ทางด้านโน้นนะ ริมขอบสระนะ แล้วก็ต่อท่อนะคะมาเนาะ เพราะว่าอุปกรณ์การเกษตรของเรามีครบนะ มีท่อ มีเครื่องสูบน้ำนะคะ มี เครื่องตัดหญ้ารถไถเดินตามนะ เราก็มีนะ แต่วันนี้เบา ปีนี้นะคะ เบาแรงหน่อยนะ เรามีรถไถคูโบต้านะคะ คันนี้เนาะ ที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในครอบครัวของเราเนาะ ทั้งงานหนักงานเบานะคะ สู้ได้เต็มที่นะ กับน้องพารวยของเราเนาะ บรรยากาศหน้าหน้านะ เก็บภาพโดยรวมนะคะ มาฝาก เอฟ ซี นะ หลายคนหลายท่านที่อยู่ในเมืองหรืออยู่ต่างประเทศนะคะ อาจจะเคยทำ อาจจะจำได้เนาะ เคยทำแบบนี้ตอนสมัยเด็กๆนะคะ กับพ่อกับแม่เนาะ วิถีชาวบ้านนะคะ จริงๆก็เป็นแบบนี้นะพี่น้องตื่นมานะ ถ้าไร่สวนเราอยู่ใกล้เราก็ลงมือแต่เช้ารีบเร่งเลยนะคะ ก่อนที่จะกินข้าวสายเนาะ ตื่นเช้าได้เวียกหลายนะ ตื่นสายได้เวียกหน่อยนะ ตื่นเช้าจะได้งานเยอะนะ ตื่นสายจะได้งานน้อยนะ หน้านี้หน้านานะ ก็เร่งรีบนะคะ ให้ทันฟ้าทันฝนนะ ทุกสิ่งอย่างเนาะงานเกษตรกรเกษตรกรรมนะคะ ของเราก็จะง่ายขึ้นเนาะยังไง เอฟ ซี ก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ วันนี้นะคะ คลิปของเรานะ ก็จะมีอยู่แค่เฉพาะแถวทุ่งนานะคะ อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ